ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูลักษณะนะครับเส้นชีวิต เกิดขึ้นนะครับบนเนินพฤหัสนะครับเนินพฤหัสก็คือเนินที่อยู่ใต้นิ้วชี้นะครับเนินพฤหัส เป็นเนินคุณธรรมนะครับเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนะครับที่เกิดขึ้น ก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวดูเส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นชีวิต นะครับเส้นชีวิต ของใครนะครับที่ เป็นเส้นที่ไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ก็ถือว่าชีวิตในราบรื่นนะครับลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตที่ดีนะครับตามตำรานะครับ โหราศาสตร์โบราณนะครับหรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับที่ดีนะครับ ชีวิตราบรื่นนี่แหละ ก็จะวาดให้ดูนะครับ ทีนี้เส้นชีวิตนะครับของใครเนี่ยเขาบอกว่า หากเส้นชีวิตของใครนะครับที่ยาวมาจนถึงข้อมือนะครับลักษณะนี้ แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่อายุยืนยาวเนี่ยแหละนะครับ อายุมากกว่า70ปีขึ้นไปนะครับทีนี้เส้นชีวิตที่ ดีนะครับก็เส้นแบบนี้แหละนะครับไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับทีนี้มาดูเส้นชีวิตที่ไม่ดีกันบ้างนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีลักษณะเส้นนะครับที่ตัดมาลักษณะนี้ ถ้าเส้นชีวิตที่มีเส้นตัดลักษณะนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรค นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้นะครับถือว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็จุดที่2เส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่เป็นเกาะอยู่ในมือนี้ก็คือโรคภัยนี่แหละนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต นะครับโรคเกี่ยวกับที่ ล้มหมอนนอนเสื่อนะครับก็ถือว่าเป็นโรคเหมือนกันนะครับลักษณะนี้ โรคตับโรคไตโรคปอดนะครับความดันนะครับเบาหวานอะไรทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นโรค หรือลักษณะเส้นนะครับชีวิตที่วิ่งมาลักษณะนี้แล้วก็เส้นขาด ถ้าเส้นขาดก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้นะครับก็จะถือว่าไม่ดีนะครับ ลักษณะนะครับ ฝนเริ่มตกนะครับฝนพรำๆลงมานะครับนิดนึง นะครับทีนี้ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิต ลักษณะเส้นชีวิตที่ขึ้นไปนะครับแล้วก็วิ่งไปเนินพฤหัส ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเส้นที่วิ่งไปเนินพฤหัส นะครับแล้วก็แตกเป็นตัว Y นี่แหละ นะครับอยู่ตรงบริเวณเนินพฤหัสนะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับน้อยคนที่จะมีนะครับ ลองเช็ค ลายมือของท่านดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับเป็นลักษณะเส้นแบบนี้แหละ นะครับลักษณะเส้นนะครับที่วิ่งไปลักษณะนี้นะครับพูดถึงตามตำรานะครับเขาบอกว่า เป็นลักษณะนะครับเส้นชีวิตนะครับ บนเนินพฤหัสนะครับ เกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเกี่ยวกับหนึ่งก็คือเป็นบุคคลนะครับที่จะมี คุณธรรม ประจำใจสูงนะครับ เดี๋ยวเขียนกันนะครับว่าเส้นชีวิต นะครับบนเนินพฤหัสนะครับ เส้นชีวิตนะครับบนเนินพฤหัส เส้นชีวิตนะครับ บนเนินพฤหัส เนินพฤหัสนะครับพระฤหัส ก็ถือว่าเป็นลักษณะ นะครับเส้นดีๆอีกเส้นหนึ่งแหละถ้าพูดถึงนะครับ ในส่วนของศาสตร์การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ เดี๋ยวทำลูกศร นะครับให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเส้นไหนนะครับอันนี้นะครับลักษณะเส้นนะครับก็จะเป็นลักษณะ เส้นชีวิตนี่แหละนะครับที่วิ่งขึ้นไปแล้วก็แตกเป็นลักษณะนะครับเป็นตัว V นะครับ บนใต้นิ้วนะครับนิ้วชี้นะครับหรือเนินพฤหัส ทีนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ จะเป็นท่านจะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรม นะครับประจำใจสูงนะครับข้อที่2นะครับ จะเป็นบุคคลที่มีจิตใจนะครับโอบอ้อมอารี นะครับ ข้อที่3นะครับ เป็นบุคคลที่มีศาสตร์ความรู้นะครับเฉพาะตัวของท่านก็คือเป็นคนที่ ถือว่าถ้าเรียนก็เรียนหนังสือเก่งนะครับหรือ มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนะครับสามารถเขียนตำรับตำราเขียนหนังสือได้นะครับ ข้อที่4นะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายาม สูงนะครับที่จะทำอะไรก็ทำสำเร็จนะครับเพราะว่าลักษณะเส้นชีวิตเนี่ย สิ่งที่ท่านทำให้สำเร็จเนี่ยเกิดจากตัวท่านเองนะครับไม่ได้มีเส้นสายใดๆทั้งสิ้นนะครับข้อที่5นะครับเป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานสูง นะครับที่จะทำอะไรก็จะสำเร็จ นะครับข้อที่6นะครับเกิดมาในฐานะที่ไม่ดีนะครับผลักดันตัวเองขึ้นสู่ฐานะที่ดีได้นะครับอันนี้ก็ตามตำรับตำราก็คือเกิดมายากจนเนี่ยแหละนะครับสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองเนี่ยแหละให้สู่ความร่ำรวยได้นะครับข้อที่7สุดท้ายนะครับท่านก็จะมีทั้งความสำเร็จนะครับและความร่ำรวยในชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เส้นที่เรียกว่าเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับที่วิ่งขึ้นเนินพฤหัสนะครับแล้วก็แตกเป็นลักษณะตัว V นะครับก็จะ เป็นลักษณะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมสูงแล้วก็ชีวิตนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละก็จะถือว่าเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นอีกลายมือหนึ่งที่เรียกว่าเส้นชีวิตนะครับบนเนินพฤหัส สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ